บทที่148 อดีตฝังใจ เมื่อซีหยุนจือได้ฟังเรื่องราวที่เขาเล่าทั้งหมดก็รู้สึกว่าโลกทั้งใบสดใสขึ้นมาทันทีเมื่อครู่นางยังคิดว่าหากปู้ฐานต้องกลายเป็นอัมพาตจริงๆนางก็ยินดีที่จะดูแลเขาไปตลอดชีวิต แต่คิดไม่ถึงว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ที่ทำให้เขาหายเป็นปกติได้ พอผ่านเรื่องนี้มาได้ข้ารู้สึกว่าพละกำลังของตัวเองเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก จากเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีสำหรับข้าเสียอย่างนั้น ซีหยุนจือไม่ได้สนใจว่าพละกำลังของเขาจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือเรื่องร้ายจะกลายเป็นเรื่องดีนางรู้เพียงว่าตอนนี้เขาปลอดภัยและนางได้สามีคนเดิมกลับมา ทั้งหมดถือเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับนางแล้ว หญิงสาวโผล่เข้ากอดชายหนุ่มจนเขาอดหยอกนางไม่ได้ ตัวข้ามีแต่กลิ่นยาเต็มไปหมด รอให้ข้าอาบน้ำก่อนแล้วฮูหยินค่อยกอดอีกรอบดีหรือไม่ ซีหยุนจือจึงยิ้มออกนางตีเขาเบาๆด้วยความเขินอาย ถ้าอีกฝ่ายพูดหยอกล้ออย่างนี้ได้แสดงว่าคงหายเป็นปกติแล้ว จริงๆหญิงสาวจึงคลายความกังวลได้มากนางเช็ดตัวให้เขาอย่างสุขใจแล้วเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ที่ฉีเจ้าเตรียมไว้ให้ ในที่สุดสองสามีภรรยาก็ได้กอดกันแนบแน่นอีกครั้ง ข้าไม่อยากให้ใครรู้ว่าข้าหายเป็นปกติแล้ว ดังนั้น ปูฐานโอบไหล่ซีหยุนจือกระซิบที่ข้างหูนางเบาๆ ซีหยุนจือพยักหน้ารับคำ ขอเพียงเขาหายเป็นปกติไม่ว่าจะให้ทำอะไรนางก็ยอมทุกอย่าง แม้แต่เรื่องการปิดบังเรื่องนี้กับคนอื่น ข้ารู้ข้าไม่บอกเรื่องนี้กับใครหรอกเจ้าค่ะ ตอนนี้สถานะของข้าก็ไม่แน่นอนพวกเราอยู่ในแคว้นศัตรูเช่นนี้ การทำให้พวกเขาเข้าใจว่าท่านหมดเขี้ยวเล็บที่จะทำอันตรายพวกเขาได้น่าจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด ปูฐานจุมพิตที่ศีรษะนางเบาๆทั้งสองกอดกันโดยไม่มีใครพูดอะไรอีกทำเพียงสัมผัสถึงความสุขสงบในใจเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา ขบวนเสด็จขององค์ชายสามใช้เวลาเดินทาง2 วันจึงมาถึงเมืองหลวงโยโจได้ในที่สุด เนื่องจากพวกเขาเดินทางโดยใช้รถม้าที่มีตาราชวงศ์จึงไม่ต้องผ่านด่านตรวจสอบใดๆ ขบวนรถม้ามุ่งหน้าไปยังตำหนักขององค์ชายสามทันที ปูฐานถูกประคองลงจากรถม้าแล้วพาเข้าไปในตำหนักโดยมีซีหยุนจือคอยติดตามและดูแลอย่างใกล้ชิด ฉีเจ้าไม่อยากให้นางกังวลใจมากเกินไป จึงสั่งให้คนไปตามหมอหลวงมา เมื่อหมอหลวงมาถึงก็จับชีพจรของปู้ฐานและวินิจฉัยว่าชีพจรของเขาผิดปกติ อวัยวะภายในอ่อนแรงและยากที่จะกลับมาเป็นปกติได้ ซีหยุนจือแอบสังเกตเห็นฉีเจาถอนหายใจยาวโล่งอกนางจึงคิดว่าสำหรับคนแคว้นฉี ปูฐานคงเป็นศัตรูตัวฉกาจที่พวกเขาแค้นใจที่สุด ฉีเจายอมช่วยเหลือศัตรูของแผ่นดินในครั้งนี้ก็เพื่อซีหยุนจือการทำเช่นนี้เท่ากับเขาเอาตัวเข้ามาเสี่ยงอันตรายอย่างที่สุด และปูฐานสามารถฟื้นร่างกายให้กลับมาแข็งแรงสมบูรณ์ได้จริงๆเขาก็คิดไว้แล้วว่าต่อให้ซีหยุนจือขอร้องอย่างไร เขาก็จะฆ่าศัตรูของบ้านเมืองให้จงได้ ทว่าในตอนนี้ปู้ฐานแทบจะไม่เหลือสภาพความเป็นคน ฉีเจาจึงพอวางใจได้ทำให้เขาไม่ต้องดำเนินการใดๆที่จะเป็นเหตุให้พี่สาวตำหนิหรือประณาม ดังนั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าทุกคนฉีเจาจึงยังรักษาท่าทีแล้วบอกหมอหลวงว่าให้จัดยาดีที่สุดมาให้ปู้ฐาน ไม่ว่ายานั้นจะมีราคามากเพียงใด ขอแค่รักษาปู้ฐานได้ ก็ขอให้จัดหามาอย่าได้เกรงใจ หากที่โรงหมอไม่มีก็ให้บอกชื่อยามา และเขาจะเข้าไปหาที่ราชสำนักเอง ซีหยุนจือรู้เจตนาดีของน้องชาย แม้ว่าเขาจะแสดงความห่วงใยต่อปู้ฐานแต่ในใจกลับมีเลสไนแอบแฝงแม้รู้อย่างนั้นนางก็ยังกล่าวขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจ วันต่อมายาบำรุงจำนวนมากถูกส่งมาที่เรือนรับรองแขกที่ซีหยุนจือและปู้ฐานพักอาศัยอยู่ ซีหยุนจือนำยาสมุนไพรเหล่านั้นมาต้มให้ปู้ฐานทุกวัน นางป้อนยาและปรนนิบัติเขาเป็นอย่างดีเมื่อใครมาพบเห็นก็ย่อมเข้าใจว่านางคือภรรยาที่แสนดี ที่ดูแลสามีด้วยความห่วงใย ปูฐานนอนรักษาตัวอยู่ที่ตำหนักของฉีเจาเป็นเวลากว่า10 วัน หลังจากได้สติเขาก็บอกซีหยุนจือเรื่องการย้ายออกจากที่นี่ นางจึงนำเรื่องนี้ไปบอกน้องชาย ในตอนแรกฉีเจาไม่เห็นด้วยแต่เมื่อซีหยุนจือยังยืนยันคำเดิม เขาจึงไม่อาจทัดทานได้ จึงสั่งให้คนจัดตำหนักใหม่ของตนในเมืองโหยโจให้พวกเขาย้ายเข้าไปอยู่ แต่ซีหยุนจือกลับบอกว่า นางขอเพียงบ้านหลังเล็กๆที่ไม่ต้องมีพื้นที่มาก แค่ให้พวกนางได้มีชีวิตอย่างสงบก็พอ เขารู้ดีว่าสิ่งที่พี่สาวพูดต้องเป็นความคิดของปู้ฐานแน่ๆ จากแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่กลายเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หนำซ้ำยังต้องมาอาศัยในบ้านของศัตรู ทำไมเขาจะไม่เข้าใจความรู้สึกของปู้ฐานในตอนนี้ ดังนั้นหากตนดึงดันที่จะขอดูแลพวกเขาต่อก็คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ ไม่สู้สร้างบ้านหลังเล็กๆให้ในเมืองเพื่อให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายน่าจะเป็นการดีกว่า หลังจากเดินทางรอมแรมมาหลายเดือนในที่สุดซีหยุนจือและปู้ฐานก็ได้ใช้ชีวิตที่สงบสุขอีกครั้ง แม้จะเป็นการตั้งรกรากในแคว้นฉีก็ตาม ฉีเจ้าหาบ้านหลังหนึ่งทางทิศตะวันตก ของเมืองให้พวกเขา สถานที่แห่งนี้เคยเป็นสำนักศึกษามาก่อน แต่ก็ไม่ใหญ่มาก เมื่อเจ้าของสถานที่เสียชีวิต จึงถูกปล่อยทิ้งไว้ให้รกร้าง ภายในบริเวณบ้านมีเรือนเล็กอยู่สองหลัง หลังหนึ่งอยู่ตรงกลาง และอีกหลังอยู่ด้านข้าง หากรวมพื้นที่ทั้งสองหลังแล้ว ยังมีขนาดเล็กกว่าคฤหาสน์หลานฟู่ ที่พวกนางเคยอยู่ในเมืองหลวงของแคว้นเซียว แต่ต่างกันที่คราวนี้มีพวกนางอาศัยเพียง3 คน เนื้อที่บ้านเท่านี้จึงนับว่าเพียงพอที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ฉีเจ้าได้สั่งให้คนจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้อย่างเรียบร้อย ในบ้านมีเครื่องใช้ไม้สอยครบครัน และเป็นของใหม่ทั้งหมด เขายังมอบตั๋วแลกเงิน10,000 ตำลึงไว้ให้พี่สาวได้ใช้จ่ายอีกด้วย ซีหยุนจือไม่อยากปฏิเสธน้ำใจของน้องชาย จึงรับเงินจำนวนนั้นไว้ เมื่อเข้ามาอยู่ในบ้าน เรื่องแรกที่นางทำก็คือ ไปตลาดเพื่อซื้อข้าวสารและอาหารกลับมา ก่อนหน้านี้พวกนางเดินทางมานาน จนลืมรสชาติอาหารดีๆไปแล้ว มาตอนนี้พ่อแม่ลูกได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง นางจึงอยากทำอาหารอร่อยให้พวกเขากิน10 กว่าวันก่อนที่อยู่ตำหนักของฉีเจา ซีหยุนจือต้องคอยปฏิบัติและดูแลปู้ฐาน แต่หลังจากย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ ที่มีบรรยากาศสงบเงียบ อาการปู้ฐานก็ดีขึ้น เขาสามารถลุกและเดินลงจากเตียงได้แล้ว แต่การก้าวย่างยังไม่มั่นคง ราวกับไม่อาจจะกลับมาเดินได้เป็นปกติดังเดิม หลังจากหน่วยสอดแนมนำเรื่องนี้ไปรายงานกับฉีเจา เขาก็ยิ่งวางใจ จึงสั่งถอนกำลังที่คอยเฝ้าดูบ้านซีหยุนจือออกทั้งหมด ผ่านไปอีก10 กว่าวัน ซีหยุนจือที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ ได้ยินเสียงดังมาจากนอกบ้าน เป็นขบวนของฉีเจาที่นำของกินมากมายมาฝากนาง ทั้งจานชามและข้าวของที่นำมาล้วนมีลวดลายวิจิตรงดงาม บนหีบมีตัวอักษรสลักไว้ว่า ของใช้ส่วนพระองค์ ฮองเต้มอบให้กับพี่ใหญ่ เขาบอกว่า หากพี่ใหญ่ยินยอม เขาอยากจะพบพี่สักครั้ง ซีหยุนจือกัดริมฝีปากแล้วก้มหน้า หากข้าไม่ยินยอมเล่า ฉีเจ้านิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า หากไม่ยอมก็คงไม่เป็นไร เพียงแต่ข้าในฐานะน้องชาย อยากให้พี่ใหญ่ไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้สักครั้ง ถึงฝ่ายนั้นจะเป็นฮ่องเต้ แต่ก็ยังเป็นบิดาของเราทั้งสองด้วยมิใช่หรือ ซีหยุนจือสูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนจะตอบว่า บิดาข้าชื่อซีเจิง ฉีเจ้าขมวดคิ้วน้อยๆแต่ท่านแม่ตั้งครรภ์ก่อนจะเดินทางไปแคว้นเซียว ดังนั้นเราสองพี่น้องก็ไม่ใช่ลูกของซีเจิง ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาฮองเต้ลำบากมากเฝ้าแต่คิดแผนการและกำจัดคนที่ขัดขวาง กว่าที่เขาจะขึ้นครองบัลลังก์ได้ นั้นยากเย็นเพียงใดท่านรู้หรือไม่ ซีหยุนจือมองน้องชายอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพรั่งพรูความในใจออกมา ข้าไม่รู้หรอกว่าเขาลำบากเพียงใด รู้แต่ว่าท่านแม่ลำบากขนาดไหน ผู้ชายคนหนึ่งทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ตัวเองได้ครองบัลลังก์ ปล่อยให้สตรีที่กำลังตั้งครรภ์ลูกของตัวเองออกจากบ้าน กระทั่งสตรีผู้นั้นต้องแต่งงานกับชายอื่น แต่พอนางกำลังเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่อย่างมีความสุข เขาก็มารังควาน ไม่ดูว่าการที่เขาเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของท่านแม่ เป็นการมาด้วยความจริงใจ หรือแค่มาเพราะเห็นเป็นเรื่องสนุกชั่วคราว ผู้ชายเช่นนี้ แม้จะได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ แต่ก็ไม่ใช่พ่อที่ดี ไม่ใช่สามีที่ดี นี่ยังไม่นับผู้หญิงเป็นร้อยเป็นพันที่อยู่ฝ่ายในอีก เขามีสิทธิ์มีลูกกี่คนก็ได้ เจ้าก็เป็นเพียงหนึ่งในบรรดาลูกทั้งหมดของเขา แต่ซีเจิง บิดาของข้ากลับมีข้าเป็นลูกคนเดียว ที่ผ่านมาซีหยุนจือ ได้แต่นึกสงสารมารดาของตน นางไม่เคยเห็นท่านแม่ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจริงๆสักครั้ง ตอนแรกนางเข้าใจว่า เป็นเพราะคนตระกูลสีกลั่นแกล้งท่านแม่ แต่คาดไม่ถึงว่ายังมีอีกเรื่องที่ซับซ้อนยิ่งกว่า มารดาของนางต้องรู้สึกผูกพันกับซีเจิงอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธชายผู้นั้นได้เช่นกัน ซีเจิงรู้ว่าตลอดเวลาผู้ชายคนนั้น มีตัวตนอยู่จริง ทว่าได้แต่เก็บงำความรู้สึกนี้ไว้ในใจ เพราะเขาเองก็ไม่กล้ายืนยัน ว่ามารดาของซีหยุนจือ มีใจให้กับตนหรือไม่
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ